เวลา 5 โมงแลงก็เป็นเวลาที่เฮารอคอย เพราะว่าเฮาก็สิได้กลับมารังนอนของเฮา เพราะว่าเฮาเป็นคนบ่มักทะเลถลายทางใด บุ้ย <laughs> ก็มี FC หลายคนถามฉันว่ายามขี่รถเข้ามาหรือว่ายามจั่งซี้ผู้ใดถ่ายคลิปให้เจ้า โอ้ยหญิง แล้วมันสิไปยากอีหยัง กะขาตั้งกล้องนั่นตั๊ว เธอก็ตั้งเจิ้นเทินถิ่มไว้ ขี่รถมาฮอด เสียบโทรศัพท์ไว้กับขาตั้งกล้อง เสร็จแล้วเธอก็ไปถอยรถเข้ามาจอดใหม่ ฉันเฮ็ดอยู่แบบนี้จนอ้อมแอ้มข้างห้องเขาเจ้าว่าฉันเสียเส้นแล้วล่ะ <laughs> มื้อนี้ฉันก็ได้ไลน์บอกเจ้าของหอให้เอาหลอดไฟมาเปลี่ยน แต่ว่าก็สิบ่ได้ให้เพิ่นมาเปลี่ยนให้ดอก ก็สิให้ก้อนแก้วก้อนคำเปลี่ยนเอง หลอดเก่าก็สิถอดออกไปวางไว้หน้าห้องให้เขา แล้วก็ให้เขาเอาหลอดใหม่มาเปลี่ยน แต่ว่าบักก้อนแก้วก้อนคำของพวกเธอมันว่าจั่งใดฮู้บ่ คือบ่บอกเขามาเปลี่ยนให้จับเจือโลด เอาเดี๋ยวสูบักอันนี้ มึงสิเกี่ยงวิชาเฮ็ดหยัง มึงเป็นช่างไฟเด้ เนี่ย เป็นที่มาที่เขาบอกว่าช่างไฟเฮ็ดแต่ไฟให้โรงงาน เฮ็ดแต่ไฟให้หม่องอื่นค่ะ ไฟบ้านเจ้าของฮ้างบ่เฮ็ดค่ะ ปล่อยมันถิ่มไว้หั่นล่ะ <laughs> บ่ ถึงเวลาฉันก็บังคับ ฉันก็ใส่มันเฮ็ดให้มันเปลี่ยนคือเก่านั่นล่ะ กลับมาฮอดห้อง ฉันก็หาปั่นผ้าปั่นแพรไว้คือเก่า บุ้ย ซังบ่อยากอายเนาะ ปั่นผ้าพะนะ นั่งยองทวนๆ อยู่สู <laughs> หลังจากซักผ้าซักแพรเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิมาหานึ่งข้าวนึ่งน้ำเฮ็ดแนวอยากแนวกินคือเก่า ก็ไปเปิดพ้อปลาส้มที่ FC ส่งมาให้นั่นล่ะ ก็สิเหลืออยู่สองโต ฉันก็สิเอามาทำการทอดค่ะ แต่ว่าเคล็ดลับทอดปลาส้มจั่งใดบ่ให้มันติดกระทะ เฮาก็สิเอามันลงไปเกียกไปกั่วไปทำการทาอยู่ในไข่ไก่ เสร็จแล้วเฮาก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้มันเดือด กะว่าน้ำมันมันฮ้อนได้ที่แล้ว เฮาก็จั่งเอาปลาส้มที่เฮาไปเกียกไปกั่วไข่ว่าหั่นน่ะลงไปทอด แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยบ่ให้มันติดกระทะอีหลี เฮาก็สิทอดทีละโตเด้หญิง ระหว่างที่โตแรกมันลงไปแหวกไปว่ายอยู่ในกระทะ เฮาก็สิเอาปลาส้มตัวที่สองมาเกียกมากั่วมากลิ้งใส่ไข่เหมือนเดิม เฮาก็สิทำการทอดไฟอ่อนๆ เด้อ เพราะว่าหยังว่าติ ไข่มันสิไหม้ นั่น เว้าบ่ทันได้ขาดคำ เห็นบ่นั่น โตแรก มันบ่ได้ไหม้นำหนังปลาเด้นั่นน่ะ มันไหม้ไข่ <laughs> ระหว่างทอดอยู่นี่ เฮาก็ต้องใช้ความอดทน อดทนนำหยังว่าติ กะข้าวที่มันยัดมาในท้องปลาส้มนั่นแหละหญิงเอ้ย กระเด็นกระดอนบุบบับบุบบับแล่นหนีว่าซั่นฉันน่ะ <laughs> ก็บ่ได้ย้านหยังเด้สู ย้านมันกระเด็นใส่ตา ย้านมันเข้าคอนแทคเลนส์จังซี้นะ ระหว่างที่ทอดฉันก็เอาฝาซีงมไว้อยู่ เนี่ยหญิง พวกเธอเบิ่ง ขนาดชุบไข่เด้นี่ปลาส้ม ซั่วบ่ชุบหยังล่ะ คือสิได้เหลือแต่ก้างวะ เพราะว่าเนื้อมันอาจสิติดไปนำกระทะแล้วแหม <laughs> หลังจากทอดปลาส้มเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิมาทำการลิการฮ้อนใบผงชูรส ใบผงชูรสฉันก็ไปได้มาแต่ไสฮู้บ่ ได้มาจากเฮือนพี่ส้มโอค่ะ ก็ไปเก็บแต่มื้อไปกินข้าวแลงเฮือนลาวนั่นล่ะ มันกำลังป่งยอดงามยอดอวบบักคัก ใบผงชูรสมันก็สิมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือใบไชยา ใบอันนี้มันก็สิมีสองแบบเด้ ใบผู้กับใบแม่ อันนี้ก็สิเป็นต้นผู้ ใบมันก็สิคล้ายๆ ใบบักฮุ่งบักคัก แล้วก็มีหลายแฉก แต่ถ้าเป็นต้นแม่มันก็สิมีแค่สามแฉก ว้าย ประโยชน์ของใบผงชูรสนะหญิงมีหลายบักคัก มีสารต้านอนุมูลอิสระ ชะลอความแก่ มีแคลเซียมสูง แล้วก็บำรุงสายตาพร้อม แต่ว่ามีประโยชน์มันก็มีโทษนำ ผักอันนี้บ่ควรไปบริโภคหรือว่าไปกินดิบเด้ แต่ว่าแต่ขนาดฉันล้างนี่ฉันก็คันมือบักคัก ถืกยางมันน่ะ <laughs> ใบผงชูรสที่เฮาได้มามื้อนี้ เฮาก็สิไปทำการนึ่ง พอแต่นึ่งผักสุกเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิเอากระทะใบเก่าที่เฮาทอดปลาส้มนั่นล่ะมาทำการค้างไฟ แล้วก็สิเอาบักพริก บักพริกหยวก บักเขือเคีย กระเทียมไปทำการคั่ว ฉันก็สิทำการคั่วใส่น้ำนำ มันจั่งสิได้อ่อนเร็วๆ หลังจากคั่วทุกอย่างจนมันสุกแล้ว เฮาก็สิมาทำการตำ บัดนี้มื้อนี้ฉันก็สิตำแจ่วเป็นแจ่วพริกดิบ ก็ตำส่วนผสมที่เฮาเอาไปคั่วหว่างหั่นนั่นล่ะ ตำจนมันแหลกเข้ากัน หลังจากนั้นฉันก็สิมาทำการปรุงรสแจ่ว บัดนี้ฉันก็สิใส่น้ำปลาร้าลงไป แล้วก็สิเหยาะน้ำปลาลงไปนำ เสร็จแล้วก็สิปาดบักนาวลงไปเปียงหนึ่งค่ะ จากนั้นสิ่งที่ขาดบ่ได้เลย นางเอกของเฮา ผงนัว ใส่เข้าไปเทื่อแรกบ่อุ่นใจ ก๊อกสองต้องมาค่ะ ซิมรสชาติแจ่วเฮาแซ่บแล้วได้ที่แล้ว เฮาก็ขวดใส่กระแป๋งน้อยของเฮาได้เลย นี่ เสร็จแล้ว กับข้าวของคนเลิกโอ 2 ทุ่ม มื้อนี้อาหารแบบบ้านๆ ง่ายๆ แฮง ทอดปลาส้มสองโต สองโตนี่ให้เขากินเนื้อทั้งสองโตเลยเด้ ส่วนเฮาน่ะกินหางกับหัว ทอดปลาส้มเฮาก็สิกินกับตำแจ่วบักพริกดิบ แล้วก็กินกับผักใบผงชูรสลวกหวานๆ เข้ากันดีบ่คัก พอแต่เวลา 3 ทุ่มตรง ไอ้ก้อนแก้วก้อนคำก็กลับมาแล้ว ฉันก็ไล่ขาให้ไปหาอาบน้ำอาบในคือเก่า ฉันก็บอกนางเนาะ ให้อาบให้บ่ เดี๋ยวสิไปถูหลังให้ มันตอบฉันมาว่าจั่งใดฮู้บ่ อุ้ย หนีแน่ หนีแน่ ห้องน้ำก็แคบๆ ซะแล้ว สิไปอัดกันอยู่ในฮอดสองคน เบิ่งดูหยี ความบ่โรแมนติกของมัน <laughs> หลังจากก้อนแก้วก้อนคำอาบน้ำแล้วแล้ว พวกฉันก็ได้มานั่งกินข้าวแลงนำกันสองคนสองเฒ่า การเฮ็ดกับข้าวปรนนิบัติพัดวีสามีแบบนี้ ฉันบ่ได้คิดว่ามันเป็นหน้าที่เด้หญิง ฉันคิดว่ามันเป็นความสุข สุขที่ได้เฮ็ดให้เขากิน สุขที่ได้เห็นเขากินฝีมือเฮา กินอิ่มแล้วก็นอนหลับ นี่ล่ะคือความสุขของแม่บ้านขี้เมาจั่งเฮา <laughs>